เอาน้ำออกซะแล้ว
นั่น
นั่นเห็นบ่ นั่นเห็นบ่บัดนี้
เห็นบ่น้ำบ่ข่อยใสบ่
อันนี้แม่เพลินจิต
สังกะสีเด้บัดนี้สังกะสีเด้พอพอเออเออ
อันนั้นพ่อใหญ่เสร็จอันนี้มาดู
โอ้ยผมหอยพูดเลยละ
ไหลแห้งว่าแม่จิ้มท่อว่าไปเบิ่งนั่นหั่น
มีช่างวัง
เต็มบ่พะยัง
พอท่านไถมาได้เลยถูกไหมไม่
ฮะ คุณผู้ชมครับเรามาดูน้ำที่ได้ประมาณน่าจะราวๆ สี่พันกว่า นะครับไม่รู้ว่า
ใช่ออกเลย เนี่ยจับน้ำน้ำมันแห้งบ่เมีย
สี่พันกว่าลิตรอยู่ นะ
ยังบ่ครับ
แห้งกว่าตา
เดี๋ยวสิว่าผมตัวอีก
แห้งกว่าตา
ฮะแม่เพลินจิตบ่แม่นสูบไปสูบมาน้ำเมดโทษผมไม่ได้เด้
อันนั้น
อยากจะบ่แห้งสิ
อยู่บ้านท่ากระเสริมครับคุณผู้ชม
น้ำไหล
อยากจะบ่แห้ง
สองแผง
แห้งบ่มือตุ่มกันน่ะ
สิ
อันนี้นาข้าว
ครับสามมือเต็มครับเนี่ย
อืม
เขาเขานี่สามมือครับเต็ม
เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ
ช่างชีพ
ยังว่าเดี๋ยวเพิ่งกัน
แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดใสนะพญายเซ็ต
ยังคุณอยู่ครับ
ใส่ครับไม่ไม่เมื่อใส่ดอก
มันไม่ไม่ มันใหม่อยู่เดี๋ยวจะ
เจาะมาตั้งแต่เดือนเมษาเนาะ
ครับอู้ไส้เต็มเลยอ่ะ
อืม ยังมีทรายอยู่ใช่ไหม
พูดอ่ะ
โอ้ยโยหันแดงครึ่งๆเลยล่ะกัน
ไส้เต็มเลย โดนต่อพลัง ครับ
ยังไหลแห้ง
ตายเยอะ
รอฝนก็คงนานครับคุณผู้ชมยังยากอยู่ ก็ปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อให้ใช้
ฟังเสียงน้ำไหลนี่
ฟังเสียงก็พอแล้ว
งาน
อันนี้อยู่ประมาณบ่ายบ่ายสองกว่าๆเนาะ
แห้งก็นี่เพิ่มด้วยนี่ครับ
เมื่อพยายซิด
เนี่ย เนี่ยขยันแห้งกว่าเนี่ยเพิ่มแผงอีกแผงหนึ่ง
เอาละเอาแบบ
เพิ่ม
เอาแบบพอเพียงเนี่ยละ
เปลี่ยนปั๊มไหม
สองโมง
บ่ายสอง
เนี่ยเนี่ยเออเอาทับดีเอาทับดี เออเอาทับดี
โอเคอยู่เนาะพยายซิดเนาะ
แม่นทำไมกับความอยู่คู่เขามา
แม่เพิ่นเจ็ด เป็นไงโอเคอยู่หรอวะ
เที่พอ
ให้มันไหลไปโดยไม่ต้องไปเสียค่าน้ำมัน
เสียเที่ยเดียวทีเนี้ย
ไหนผมบอมน้องทีเนาะเนาะ
เนี่ย
แม่น
ไหลไปเรื่อยๆมันก็สิบ่ได้อยู่สิเนาะ
อันนี้ก็สามสี่วันก็เต็มแล้วมั้งเนี่ย
สามมือเต็ม
สามวันครับสามวันเต็มเลยครับ
สามมือเต็มเนี่ยแม่
ฮะ
เนี่ย
ผมบ่ทันได้เต็มผมว่าสิต่อลง
เออก็ต่อไปฮะคุณผู้ชมสู้ครับเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่ออยู่ครับ
บ่ก็ลองเบิ่งเอาใส่นี่ลอง